สวัสดีครับ วันนี้ช่วงทำเองได้ by ครูพีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเจอกับเครื่องฟอกอากาศ Vollara นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้คือเราจะทำการเปลี่ยนไอตัวแผ่นโอโซนนะครับ ที่ได้สั่งมาแล้วนะฮะแล้วก็หลอด ตัวหลอดมันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำอย่างไรบ้าง ตอนนี้ผมได้ขันน็อตออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยทำเองได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ มาดูเราก็ต้องจับเครื่องมันนะครับ นอนคว่ำนะฮะ แล้วเอาไขควงนะครับ ขันเอาน็อตออก2รูนี้นะครับ2รูนี้เอาออก ครับเอาน็อต2รูนี้นะครับเอาออกผมได้เอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อันนี้เราก็ เปิดฝามันขึ้นมาง่ายๆเลยครับทำเองได้บายครูพีครับ สิ่งที่เราจะต้องเอาออกนะครับก็คือตัวหลอดนี้นะครับ งั้นจุด2จุดเราจำให้ดีนะครับไม่ใส่10สลับกันนะฮะ สีแดงอยู่ล่างสีแดงเป็นตัวโอโซนนะครับ วิธีการเอาออกนะครับ เดี๋ยวคงต้องเปิดไฟหน่อย5นะครับ ในตัวแผ่นโอโซนนี่นะครับเราจะต้องเอา นิ้วนะครับโยกตรงนี้นะเห็นไหมฮะ เราจับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจับให้ขนาดนี้นะฮะ กดลงไปนะครับแล้วดึงขึ้นมาตรงๆนะครับดึงขึ้นมาตรงๆแค่นี้เราก็จะได้ละนะครับแต่ผมขอใส่ลงไปก่อน นะครับงั้นขั้นแรกยังไม่ใช่เอาตัวนี้ออกนะฮะขอโทษด้วยต้อง บีบเอาตรง ขั้วแจ็คนะฮะ เนี่ย มีด้านข้างเห็นไหมครับ สองข้างเราก็บีบแล้วดึงขึ้นตรงๆนะครับ ขยับนิดนึง นะครับหนึ่งตัว นี้เช่นกันนะครับบีบ นะฮะบีบด้านข้าง นะครับแล้วดึงขึ้นตรงๆนะเวลาใส่คืนเนี่ย ก็ ต้องดูนะครับทิศทางเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่สามารถใส่ผิดแน่นอนเพราะว่าตัวรูมันเห็นไหมฮะ เป็นลักษณะ ตำแหน่งที่มันด้านล่างจะเป็น มันไม่ใช่กลมนะครับด้านล่างเห็นไหมฮะ มันจะเป็น เหมือนเหลี่ยมนะฮะงั้นมันใส่ไม่ผิดแน่นอน นะเราดึงตรงนี้ขึ้นมาตรงๆเลยครับ และนำตัวใหม่ นะครับเข้ามาใส่ในตำแหน่งเดิม มันจะมีร่องนะฮะมีร่องใส่ไปให้ตรงร่องสองข้าง นะฮะกับตรงนี้นะฮะ เราก็ใส่เข้าร่อง นะครับให้ตรงร่อง และดันเข้าไปให้สุด หลังจากนั้นเราก็จะเอาไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับที่บอกใส่ไม่ผิดสมมุติว่าผมใส่ผิด ยังไงก็สมมติผมใส่กลับข้าง ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ลงห้ามกดออกแรงเกินไปนะฮะถ้ามันไม่ลงจริงๆที่เขาออกแบบมาคือ ใส่เข้าไปเห็นไหมง่ายๆเลย กดลงไป นะ เนี่ยเรียบร้อยละ ถ้าใส่ถูกข้างมันก็จะลงนะครับ มาดูต่อครับส่วนตรงนี้เราถอดแล้วนะครับในส่วนของหลอดโอโซนตรงนี้เราก็วิธีถอดก็คือบีบมันนะครับ บีบตรงนี้เข้าไปนิดนึงกดลงไปนะครับแล้วดึงขึ้นตรงๆนี่นะครับเราจะได้แล้วนี่คือตัวเก่าโอ้ดูสภาพสิครับ นะครับมันเสื่อมไปแล้วนะฮะก็ต้องเปลี่ยน ใหม่นะครับโดยเราจะ ถอดแผ่นเก่าออกแล้วก็บักกรีเข้าไปนะฮะตามจุดนี้สองข้างเลยนะครับ ตามแบบของเดิมเขานะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาดูกัน คราวนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่าจะเอาไอ้เจ้า จุดบักกรีนี้ออกอย่างไรก็คงต้องใช้ หัวแรงนะครับ หัวแรงในการจี้เอาจุด ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ไปใส่ที่ตัวใหม่ นี่นะครับเราก็จะเอาจุด นี้ออกนะฮะ ละลาย ตะกั่วเดิม นะครับ สองข้างเลย ตอนนี้ได้บักกรีเอาจุดนี้ออกลอยขาขึ้นมาแล้วนะครับข้างหนึ่ง <coughs> อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าสภาพของจุดเนี้ยมัน สาหัสมากนะฮะเราคงต้องละลายตะกั่ว นะครับใหม่เข้าไปนะครับ เพื่อที่ให้ ตะกั่วเดิมนั้น ได้ล่อนออกด้วย นะครับตรงช่วงขั้นตอนนี้อาจจะต้องให้ช่างนะครับหรือคนที่ มีความชำนาญหน่อยในการใช้เครื่องมือนะครับ นะละลายมันไป เมื่อละลายออกเราจึงค่อยใส่ตัวใหม่เข้าไป นะครับ ผมขออนุญาตอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ใส่เข้ามาแล้วนะครับแต่ใส่ยากลำบากหน่อยนึงนะครับไอ้ตรงจุดบักกีเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมันจะนูนๆทำให้เราใส่ ช่องแคบตรงนี้ไม่ได้เป็นช่องเสียบ นะครับนั่นคือว่าให้ดูดตะกั่วตรงบริเวณนี้ทั้งสองข้างให้มันเรียบเลยนะครับถึงจะใส่เข้ามาได้ ไม่งั้นจะใส่ไม่ได้เมื่อกี้พยายามที่ใส่แล้วนะฮะใส่ไม่ได้เลย นะแต่ตอนนี้ได้ละแล้วเดี๋ยวเราจะบักกี้ สายจุดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับผมได้บักกรีเข้าไปแล้วนะครับ สวยงาม เรียบร้อยครับนี่คือการเปลี่ยน แผ่นโอโซนนะครับที่เราซื้อมาใหม่ นะครับก็จะสวยงามแบบนี้ คราวนี้เราก็จะไปใส่ในเครื่องดูเลยนะครับแล้วทดสอบ กลับมาที่เครื่องนะครับเราได้แผ่นโอโซนที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่แล้วนะครับตัวเก่าก็ สภาพหมดสภาพไป ครับนี่คือตัวเก่านะฮะก็ดูสภาพไปว่า มันแย่แล้วเหมือนกัน นะฮะ ทรุดโทรม นะครับโดยเฉพาะตรง บริเวณขั้วเห็นไหมฮะไม่เป็นไรงั้นเราใส่แผ่นตัวใหม่เข้าไปเลยนะฮะ เช่นเดียวกันนะครับ ฝั่งที่เป็นตัวบีบเห็นไหมฮะ มันจะมีตัวบีบอยู่เอาไว้ฝั่ง ด้านนี้นะครับตัวบีบไว้ฝั่งด้านนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปตรงๆมันจะดังกึกเนี่ยฮะ แล้วก็ เนี่ยฮะฝั่งนี้จะเป็นตัวบีบนะฮะตัวกดเนี่ยกระเดื่อง นะฮะไม่ใช่จะใส่ฝั่งนี้นะฮะอย่าใส่ผิดฝั่ง นะฮะ เนี่ยใส่ลงไปมันก็จะดังกึกเลยนะอันนี้ก็เช่นกันนะฮะใส่ไม่ผิดแน่นอนถ้าเราใส่แล้วพยายามเอ๊ะทำไมใส่ไม่ลงอย่าออกแรงเยอะนะฮะ แสดงว่าเราใส่ผิดข้างเราก็กลับข้าง ถ้าถูกข้างมันจะลงอย่างง่ายๆเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยจัดสายให้เรียบร้อย นะครับ จัดสายให้เรียบร้อยแล้วเราก็ปิด อันนี้ขอเก็บสายนิดนึง นะครับแล้วเราก็ปิด เข้าไปขันน็อตให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาดูการเทสครับ เรามาดูการทดสอบนะครับตอนนี้เราเสียบปลั๊กเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะไฟสถานะติดแล้ว นะครับเปิดเครื่องทำงานปกติ นะครับเห็นด้านในไหมครับหลอดติดแล้วนะครับ แล้วก็เราพร้อมที่จะกด ตัวโอโซน ได้กลิ่นโอโซนแล้วนะครับจากเบาๆขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮะเรากดเราก็ทำงานได้แล้วนะฮะสรุปว่าโอเคสำหรับการเปลี่ยนทำเองได้บาย Kru Pe นะครับง่ายๆในการทำนะครับลองดูนะครับ ถ้าชอบ คลิปกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับแล้วจะมีคลิปดีๆใหม่ๆมา ให้กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ